ใจดีรู้ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากได้เจ้าเป็นลูกสาวบุญธรรมเจ้าอยากส,สิเป็นลูกให้เพิ่นได้บ่เป็นได้เป็นได้โ,ดโอ้าะวเจ้าอยากได้พ่อว่ลูกเลยอสมมติว่าฮาม่เคยเห็นหน้าเพิ่นเนีสมมติว่าเพิ่นอยู่พูนอยู่ต่างประเทศผู้อยากได้อีหล่าเป็นลูกสาวไปสิแม่ผูกเคนเอาเจ้ามาเนี่ยเจ้าสิเป็นบ่เป็นแต่เพิ่น สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อเม่พี่น้องเวอร์สุกุสุคนสุหมงสุบอลเด้อบ่า่อยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศสมบุรณกันยินดีตอนครับพ่อเม่พี่น้องเขาสู่ซ่องสาบุญมาคือเก้าเด้อพ่อเม่พี่น้องมาพบมาพ่อก,กันอีกแล้วพี่น้องเลยมาพบมาพ่อก,กันกันอยูนแหละพี่น้องเลยมาหาทางน้องไอเดียคือเกา้าเหมือนนี้เนาะมาส่วงนี่กับประมาณถึงส่วงใบใบพี่น้องไอฝนไม่ได้ตกเหม,ม,มือนนี้มากเมื่อนั้นฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเลย มาทางบ้านน้องไอเดียเมื่อนั้นสมบุญมาไหอนี่พี่น้องกบซิมีซิมาหาทางน้องไอเดียเพิ่นว่าสมบุญก็ว่าซืซ้ออันอยาไม่เพิ่นใส่เฮื่อนเพิ่นเลยพี่น้องที่ปวยขืนเฮื่อนสบุญกระทำลายห้านแต่ว่าเบิดเพิ่นว่าพี่น้องเลยไว้โอกาสหน้ะที่ได้สมบุญก็ได้ซื้อของที่น้องอยากกินมาให้พี่น้องเลยแล้วก็บสมบุญกะซิมีคําถามอีกคําถามหนึ่งมีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากถามมาพี่น้องเลย เพิ่นก you know, ็ฝากถามมาว่าถึงทั้งน้องไอเดียนาอพี่น้องทางเพิ่นก็ถามสาบุญมาว่าให้ถามทั้งพอเถาน้องไอเดียหรือว่าน้องไอเดียนี่ว่าทางเพิ่นยู่พูดหลพี่น้องยู่ทางอเมริกาพูดแหละเพิ่นกะว่าอยากได้น้องไอเดียนี่เป็นลูกบุญธรรมพี่น้องเ้ยกะที่ว่าเพิ่นว่าอยากได้กะ แบบว่าอยากให้น้องไอเดียนี่มีพ่อหักพี่น้องพ่อวานพ่อว่า,วาให้พ่อแม่พี่น้องได้หู้ว่าทั้งน้องไอเดียนี่ยังมีผู้หักผู้เพลงเพิรนนะพี่น้องเพินกบ็บอกว่าสมมติว่าทามทามพอเถ่าเรือ่องน้องไอเดียแล้วเพิร์นว่าอยาก ผูกเค้นแบบเป็นลูกบุญธรรมหรือว่าลูกฮักแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องเลยกับเพิ่นไม้ขั้วไม้ของเพิ่นนะที่ว่าผูกกับโบไดบ้ไวสิเอาน้องไปนั่มหรือว่าจังไดคือว่าเพิ่อนอยากส่งเสียน้องเฮียนสอยูน้ำบัวเท่าอีกอย่างก,ก็ได้พี่น้องเลยเพิ่นกับโบได้บังคับเนาะสมมติว่าอยากเฮียนเป็นภาษาอ,งอังกฤษจังสีสกะเพิ่นกะสีส่งให้เฮียนได้พี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นอยากผูกว่าทางน้องเพิ่นสีตอบว่าจังไดแต่ว่าเพิ่นกะให้สา,าบุญมาทมเบิ้งพี่น้องเลยเห้ากับสีทํำตามที่ว่า ทางเพิ่นทางอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่อนเลยฝากสาบุญมาทามพี่น้องเลยมืาอนี้เฮากระสิเข้าไปหาทางน้องไอเดียสะก้อนพี่น้องก็โอเคเพิ่มแม่พี่น้องเนาะเฮากระสิเข้ามาทางเฮือนของพ่อเฒ่าเพิ่นแหละปวดกรกินเบ้อเทือนพี่น้องไอ้คันว่าสีมางออกกรบโบมีเงินลาวาะว่าเลากกะตาบูเห็นหุ่งปันใดพี่น้องสบุญกรสิเข่าไปทาเมืองทางเพิ่มรู้ซื้อของน้องไอเดียหรือว่าพ่อเ่าเพื่อนอันนี้ก็เท้งเท้อนของเพื่อนอะไรพี่น้องถ้าสีมางออกกระสิบบ บ่ม,ม,มีเงินจ้างคือแล้วว่าแหละพี่น้องเลยโอ้โหห้องนำ้ำห้องในก็แล้วบนแหละพูบนแหละพี่น้องเลยมาหอไหนเด้อลูกล่ะคนงามเด้อสบายดีสบายดีเบา้บางเอาอันนี้ให้น้องเพคนก่อนพี่น้องเลยเด้อทางไหนบุญใจให้ไ<า>ด้บ้านเด้อเอดูอืมคือเปียกผมงามแท้มาเนี่ย<ห>ข,ขึ้นข้าวกินน้าแลยว่าลูก กินแล้วได้ยังกินมาเนี่ยข้าวหุงข้าวหุงกับยังอะนะข้าวหุงกับไข่ข้าวหุงกับไข่<บ>ทอดไข่บ่บ่ต้มเอาเอาต้มเอาอต้มกินกับข้าวหุงแซ่บอยู่บ่แซ่บท้ายต้มน้องไอเดียอ๋อไผ่ใส่หุงขา้าผัดเข่าบ่น้องไอเดียหุงเองโอ้หุงข้าวก็เป็นอีกโอ้แกงแกงแกงหัธรรมดาเด้พี่น้องเลยหุงข้าวก็เป็น มาไก่ยังเป็นยังห่วงนอนอบอ่เ <laughs> มื่อน่านบอกแม่บุญว่าอยากกินยังนอ้อเหมือนนะจําได้บ่จำได้ปิป้งไก่ไงโอ <laughs> อยากกินเพลงไก่ไงซื้อมาวันนี้กับซ้ำกันและกับน้องไอเดียนี่บ่ขันว่าใหญ่บอขันว่าน้อย้นี่ซื้อหาสิบพันพี่น้องไอ้อะไรอะเด้อโดยปิ้งไก่ไงมาใส่เซโนพี่น้องไห้ซื้อมาฝากเพิ่นแล้วเอาขึ้นไปอุ่นเนอะเพราะว่าเข้ากับซื้อดะเศร้ามันก็เย็นเน้ย เบิ่งหายโจกขึ้นเบิองด้วนี่แล้วจังขึ้นอุ่นอีหล่ะหน้ามันย่อยเอาไว้ก็ลูกพอแล้วพอแล้วได้แล้วโดยไปอุ่นดังไฟแล้วก็อุ่นให้มันห้อนทีนเอาใส่ถุงไว้ลูกใส่จับโอนอันตรายสื่อเพียงกใจไงเอาใส่ถุงเจ๋งดีลูกผูกไว้ทั้งหลังคูแม่จังอันเด้อโดยเอาไว้ลูก๋ยวจะในเมืองวันสิตึก คนที่บ่ะตูอีบอ้ะมันนี่วานนี่แห้งแซมฝนก็นได้ยังอีละเดียวหายังกยไก่ไก่ไผ่นะไก่น,กน้องไอเดียเดียวมันไป่เอ,มอ,อมาม่าจะใช่นะซืซ้อเอาซื้อเลี้ยงบ่โดยซือย้อเท่าไร่นะไปไก่เพิ่นอันนี้บอ,อ้วยคือซื้อไก่ผู้แท้มันได้สิเพย์ซื้อเท่าไร่นนี่สามส<ะ>ิบซื้อสามสิบซื้อ<า>มายังมาเลี้ยงโดยคือบ่ซื้อไก่แมสซื้อมาเลี้ยงค่ะ เพิ่นขอเพิ่นะมาไปผูโอ้สามสิบพันบด้ใหญ่ใหย่กหด้มาเรี่ยงซื้อแต่ดนนะบ่แรงวันนี้เปล่ยนจังไรตาเจ้าพ่อเงี้ยเจ็บอะไรมอคือเก่าอะไรมัวคือเก่าคันสมมุิจะไปข้าำกลางคืนเนี่พ่อไปก้าำกลางคืนก็บรถไฟะ นั่งอยู่เซ่อีซี่ก็เจ็บบ่เจ็บอ๋อไ่ได้ไปหาหมอเลยบ่าเดี๋ยวนี้นะบ่ได้ไปแล้วไ่มีเงินอยู่ไปนี่แหละอยู่ไปนี่แหละเหตุใดตามบบบตามกรรมไัยมันโอ้ยไว้ชักเนี่ยใช่ปะห้าวก็ได้คือทางเฮือนทางซานเนคือคนยังนมเพลินมากออกแล้วมันมีแต่ปวูนะพ่อแม่มั่งเลยมั่งออกกองไว้ให้มันเป็นเพราะว่าไว้ก็มีแต่ปูแมปุ๊กชักปีเนี่ยคือมีปวชักปี ไม่บดีว่ารอดสี่ปีมีแต่ปวกพี่น้องอะพวก็ไรโอ้โหมันเขตไมไหมไรอะไรก็พวกลายคันปุกไหมวะนี้คือคันมีเสาไมมเพิ่นเอาเกลือได้ลงเสมอเนี่ยเพิ่นเอาเกลือลงเพิ่นเกลือลงเลยบุกินเนาะโบมันเค็มเนียเค็มบัม้าเนาะแมนกันคือว่าผู้นมเพิ่นเพิ่นกระมางคันคือมากเหมือนกับต้องได้จ้างเงินเอาเห็ดโบได้เนาะเพื่อ เห็นบ่ได้แล้วเขได้แล้วครับขันใจคือเจ้าเห็นหุ้งนะสิเฮ็ดได้เพราะว่าเจ้าก็ยังบ่ได้ทำปันใดเพราะว่าเทตตาเราฟังไงซอฟังมาแต่โดนปันใดพ่อเข้ากันเลยแปดปีาจนดปรตปีแปดปีแบบมุมมั่วไปอะไรเนาะเป็นกลางคืนนี่มัวแห้งมว้งมีแต่อีหล่าแล้จูงกระเถาบ่ลูกโดย ให้ตกอยู่เลยแต่เมียบ่ได้เมียบ่ได้เบิ่งบ่ได้แย่งแล้วก็ไล่ม8ปีแล้วโอ้แบบว่าเจ้าอันตอนที่เจ้าเมียยังอยู่นํานั่นตาเจ้ายังดีอยู่บ่ก็บ่ดีแล้วเพิ่นบ่เบิ่งเท่านั้นแหละเพิ่นคาเบิ่งเพิ่นก็เลยปยาบ่บัดนี้น่ะ ันเห็ดพอชัวอลไรได้อ๋อที่พอโตชัวอลไรครับหาเงินหาคำเห็ดยังม่ได้เลยพอเท่าอืมจากก็เลยอยู่น้ำหลานแบบนี้น้ำหลานอยู่กับหลานอยู่กับหลานสองคนร้านนี่แหละเป็นใช่หูใส่ป็นรักซ้ำเวลานิดหน้อยเป็นรักให้พ่อเท่าเมย์ก็แต่ไปไม่ได้มาเลยที่ละโดยบม่ได้โทรบม่ได้ยังมาเลย คนใกล้คนทัดหรือ่าได้โทรมาเลยดยทางพ่อกับวได้โทรมาเลยเพราะเบ่อเจ้าบัได้มีว่าเบืร์พอเจ้าจ้ะเป็นเฟสเป็นยางเพิ่นนี่เฟสไม่แต so hmm. like ่เฟสโทรศัพท์เขาโอ้มีน้ำโทรศัพท์เขาโดยโอ้เจ้าเคยโทรหาเพิ่นอยู่บ่เคยยืมน้ำอเจ้าโทรอยู่บ่เคยโอ้เพิ่นกับบอกเคยโทรมาว่าอยากคุยกับเจ้าบ่บ่อืมเจ้าเจ้าเจออยู่บ่คนว่าเจ้าเห็นเพิรนชมพูเพิ่นยางมานี่ื่อ พอไะไ่อง่ายล่ะอ๋อปรชื่ออยู่วะล่ะอ๋ออนี่ปลาง่เลยขาจขกความอ๋อดยเจ้าบอกขออนุญาตพี่น้องทำเด็กน้อยเนาะอีหล่ะอยากได้อยู่บ่พออยากมีบ่อยากมีอยากมีสมมูรณ์แมีผู้ใหญ่ใจดีว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนอยากได้เจ้าเป็นลูกสาวบุญธรรมเจ้าอยากสิเป็นลูกให้เพื่อนได้บ่เป็นได้เป็นได้อ๋อพวาเจ้าอยากได้พ่อว่ลูก สมมติว่าฮาบโบเคยเห็นน่าเพื่อนเนี้สมมติว่าเพื่อนอยู่พูนอยู่ต่างประเทศผูกจะไดอีล่าเป็นลูกสาวแบบนีแม่ผูกแขนเอาเจ้าแบบนี้เจ้าสิเป็นบ่เป็นแต่เพื่อนกับว่าได้เอาเจ้าไปอยู่น้ำแดี๋ยเพื่อนจะมาผูกเจ้าให้เจ้าเฮียนหนังซืออยู่บ้านพี่สมมติว่าเพื่อนมาหาเจ้าแบบนี้เพื่อนมาหาเจ้าเพื่อนเกิมาหาเจ้าว่าโอ้มปหาลูกสาวก่อนยังแบบนี้ เห็นดีบ่ยังพอเท่าได้สะสมมติว่าเพิ่นเอออย่างมาผูกเคนน้องเฮ็ดเป็นลูกบุญธรรมสมมติถ้าใดก็้เออเจ้ามีพ่อหักอยู่พูนเด้ออีหล่าเด้อทั้งเ่อสมมติเพิ่นมาเนาะอยากอยากมาอันแบบลูกไปสินะทั้งเ่อเพิ่นเพิ่นมาปะโอยข่อยอยากเส้นหนังสือว่าเป็นลูกสาวข่อยไปสิเจ้าก็สชินยอมอยู่บ่เธงจังใดกะเพิ่นกะบบได้เอาไปทิ่มนะคะแนนว่าสมมตินะพอนะทั้งเ่อสมมติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอันนี้เฮากับมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เข้ามาทมนะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากเพิ่นเห็นน้องไอเดียนะเป็นตาหักเพิ่นวะเพิ่นก็เลยเอ็นดูเพิ่นก็เลยหายทามแบบนี้เพิ่นวะเดี๋วว่าจะได้เห็ดเป็นลูกบุญธรรมไปสินะเพิ่นชีให้น้องเฮียนบบนี้สรงให้น้องเฮียนไปสินซ้ำน่องไงถ้าว่าน้องไงแล้วน้องอยากไปเที่ยวมีเกาะมีกาสิกะเพิ่นก็เห็ดบัตให้แบบว่าคือว่าสมมติว่ามีหนังสือเป็นลูกอะน้องก็ไปสามารถไปหาพ่อได้บบนี้นะเพิ่นว่า ว่าจะได้เป็นลูกบุญธรรมเลยนี่ก็โอ้จะทุกข์เลยแต่หากบ่อยากให้ไปจากคนใดเจ้าก็บริเห็นว่ายังเด็กน้อยก็บอกให้ไปจากก็ทุตาบริโดยแต่ว่าเป็นลูกบุญธรรมเลยนี่ก็โอ้เห็นดีเห็นพ่อแล้วทางนี้โดยอยากให้มี่แหละอยากให้มีพ่อเนาะพ่อใดแบบมีผู้เลี้ยงซ่วยว่าเั่นซะชอยมีผู้เบิ่งชอยโดยขันว่าใหญ่เลยเนาะเฮียนจบเลยในคำว่าทำลูกนั้นงมาจิตใจ พอที่ไปแห้งแหงพร้อมแล้วตอนนั้นค่ะเพราะว่าคันว่ามีพ่อรีมีพ่อรีโดยเพราะว่าพอได้ว่ามีเอ้ยน้องเอเดียมีพ่อฮักเด้อะไปสิเนาะเพราะว่ามีที่เพิ่งเนาะพอสมมติเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไปสิพอได้มีหม่องเพิ่ง่าสั้นจ้าเพิ่นกะแห้งห้าถามเพิ่นกะอยู่ผู้เล่อยู่มีกาูเพิ่นนงานไม่นี้เพิ่นกะโทรมาได้ว่าไปถามให้เนาันเพิ่อนว่าแบบนี้เพิ่นกะเฮาก็เลยเวะมาเป็นได้อีละ คือก้มกระซออยู่แท้นั่งดีๆลูกนั่งดีๆดูวเบิ่งนู้อเบิ่งหน่าด้วนี่เพื่อนเชียงได้เห็นลูกสาวได ấ เนี่ยหมือนวันนี้เห็นปะนี่น้องไอ้เดียนะฮักพี่น้องเอ้ยก็เขาก็เลยยินผลบอลซีก็อ้าเขาก็เออสีถามให้ลตองเบิ่งเขาว่าย่านเราพอเถ่าเพื่อนั่นแหละแดีวสมมติว่าเพื่อนมาแต่บ่ฮู้ว่าปีใดหรอก แต่เพื่อนกะสมมติว่ามาโอ้อยากได้เป็นลูกเล้กะเซนว่าเออเป็นลูกค่อยหลืกะสมมติว่าน้องไงเนาะเพื่อนกับบอกเอาไปน้ำดอกตอนนี้สมมติว่าน้องไงอายุซาอสามสิบปีสี่เฮียนจบเนาะอยากไปทํางานทําการอยู่พุ่นกะสามารถไปได้บบเฮามีพ่อนะนะไปได้โดยพ่อญงแล้วเพราะว่าคันคือซัมนี่เฮากับบอกล้าให้ไป โดยยันห้องยันให้โอ้ยเนยนอนแล้วแต่ไห้แล้วก็ยังสีห้ยเคี่ยหอดพอเถ่าเน้ปลาตู้ก็เป็นห่วงเองี้ยยังนอเพาใหญ่แล้วกับสมมติสมซฮากับสมมติไว้เนาะสมมติว่ามันทอดขัดนั่นแต่ว่าเพิ่นกับฝากให้เขามาถามอีริ้โพยโดยเข้ามาถามคว่าเดี๋ยวสิถามให้ดอกเป็นลูกบุญธรรมแบบนี้ข้าวมีผู้อยากนี่กับทั้งคนไงจีโนไปเป็นลูกบคนทำไปเนี่ยแห้งจัดมีแต่เดืคนเลยเนาะโดยโดย ที่ว่าเขาเคยได้ยินว่ามีมีผู้อย่างอันนันติกี้ซะเสฟอที่ว่าอันเพิ่นถามติกี้นะอันนั้นโ่เมนบอสะบอะที่ว่าถามแต่ก่อนนะผมเคยมีไรถามบอ<า>มววาย่ากเอาไปเลี้ยง แต่จากเอาไปเลี้ยงโอ้เอาไปน้ำเพลินเลยโอ้อันนี้เพลินไม่ได้ว่าอยากเอาไปน้ำเพลินเลยเนาะเพลินอยากส่งเสียแบบอยู่ทั้งบ้านเขาสมมติว่าใหญ่แล้วไปสิเลยเพลินเพลินมาสมมติว่าเพลินมาเนาะและเพลินเพลินมาเขียนหนังสือสิหักบานั่งน้องไอเดียนี่เป็นลูกเพลินแล้วและเพลินก็ไม่ได้เอาไปน้ำตนนะเพลินกับหยู่น้ำเจ้าคือเกาถ้าว่าลูกน้องใหญ่เป็นสาวผุนแบบนี้เพิินกะเอยอยากไปเล่นไปหาพ่อไปสิกะไปได้นะเพิินว่า เพิ่นก็บอแบบว่าเบาบางคับว่าเด็กน้อยบอยากไปกะบโลากไปไปสินะแบบใหญ่แล้วอะไรอยากไปลินหรือว่าไปเที่ยวไปสิสามารถไปได้เพิ่นบอกอะได้ยินคำนี่พ่อเห็นดีเห็นพ่อหรอเนาะเฮาก็ดีใจเฮากับเพิ่นเฮากับโบคิดได้ว่าเพิ่นสี่ทามแบบนี้เพิ่นก็ให้เฮาทามนะเพราะเพิ่นเห็นทั้งน้องนี่โอ้น้องเพิ่นก็ทามเฮามาอยู่เฮาก็เลยว่า อันน้องน่องยังเพิ่อนถามว่าน้องไอเดียเพิ่นก็ถามพ่อเมเพิ่นไปไซด์ใช่ไหคะก็เล่าให้เพิ่นฟังแล้วก็อยู่กับเจ้าสิเพิ่นก็เลยว่าเออไปถามเบิ่องนี้เด้อว่าซั่นถามพวมว่าทั้งพ่อเถ้าพิ่นสิว่าจังได๋สินะตกหลงกัเห็นดีเนาะพ่อเนาะพ่อคิดคักแล้วบ่จังกิ่ตกวโอ้พราะว่าอยู่ไปซี่ก็สมมุติว่ามันก็ลําบากนะผมเนาะเพราะว่าไปเพิ่นก็บ่ได้เอาไปตอนนี้นะ เพราะว่าเห็นน่องใหญ่เป็นเศษเป็นสาวสมมติว่าเฮียนอีหล่าเฮียนปีปีนี้ปีปหนึ่งปสองปสามปสี่ปหาจนขึ้นหม้อจนเฮียนจบแล้วก็แม่แล้วก็หรือว่าอย่าเฮียนภาษาอังกฤษแบบนี้กะสามารถให้เฮียนได้นะเพื่อนทั้งเที่เอเพิ่นเพิ่นสอนให้น้องก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นเนาะเพิ่นเพิ่นก็เป็นคนลาวเฮาแต่เพิ่นไปยูพุธนะเพิ่นก็ะเพิ่นก็ะทำเงยหน้าขึ้นมาด้วยล่ะเบิ่งดีๆปอะปากได้ไหมสิจะได้สิอยากเป็นอยอะบ้าลุง ลูกบุญธรรมเพิ่นน่ะบ่เออเด้อคันเด็กเป็นพอไงเด้อไงจะดีเด้อบ่พอไงพอจะได้นี่เพิ่นเบิ่งจะได้นี่โดยอ่ะอ่ะ่เออเด้ออีหล่าสิเป็นบ่ลูกพอเป็นลูกบุญธรรมของเพลินเป็นเป็นคันอีหล่าไปเป็นลูกบุญธรรมเพิ่นอีหล่าสิเป็นคนดีบ่โดยโดยแบัดนี้คันสมมติเจ้าได้ไปอยู่บ่อนดีมีสุขเจ้าสิขิยังลืมประตูบ่บ่ลืม อคันสิไปได้อยู่ดีมีสุขกับพอเรมแล้วพอเถ่าเลี้ยงมากก็แต่น้อยเนาะอีหละเนาะ<ด>อันนี้เรับกับทามทั้งเพื่ออนาคตข้างหน้ากับสิบ,บ่เป็นจังใดนะดเพราะว่าเพิ่นกัฝากมาถามด,ดีใจประทับใจหลายได้ยินข่าวแบบนี้เนะาะข่าวแบบนี้โอ้ยอันนั้นแล้วเรักกรบก็บว่าเดีย๋ยวเดีย๋ดยวห้าสิไปถามให้นะคะเลยว่าเพราะว่าห้ากับยันมาคันถาม่แต่ว่าเรื่องเพิ่นสิปฏิเสธหรือว่าจังใดนี่ก็ห้ากบัากบกบอฮู้เด้อร์เขาว่าถามให้นี่เด้อเพิ่นว่า สังคถามมาเบิ่งเด้อนี่เบิ่งเด้องามคือย่งลูกสาวเพิ่นนี่แหมพูอ่งอีหล่าตีนไก่ใหญ่อย่าลืมอุ่นเด้ออีหล่าเด้อโดน่เด้อเพิ่นเบิ่งเด้นี่เพิ่นเบิ่งเจ้าได้ยิ้มหวานๆเด้อนี่งามเด้อลูกสาวเจ้าเพิ่นเบิ่งได้เวลาแม่บุญนี่เพิ่นก็เห็นน้องไอเดียนี่เป็นาเพิ่นเด้อใหญ่สิบ่เห็น่เห็นอืออันนี้เพิ่นเห็นเจ้าเด้นี่บแล้วแม่บุญงค์นี่เพิ่นนั่งเบิ่งเจ้าเพิ่นยิ้มไปเรื่อยเด้นี่เพิ่นเป็นห่วงเจ้าอีล่ เจ้าก็เป็นคนดีเด้อลูกเด้อพอเถ่าอุเหนทวงก็จับพอเถ่าไปอันเวลาพอเถ่าอุเหงกระจูงแขนพอเถ่าเขา้องหน้าเด้อโดยนี่แหละบุญคุณเลยลูกโดยอันนี้ก็ถือว่าน้องเพิ่นกับสิมีบุญเข่ามาพี่น้องเลยทางเพิ่นก็พ่อวายอยากให้ทางน้องเพิ่นพอได้ว่ามี่บนเพิ่งว่าซช่นะตามที่เพิ่นว่าอมาเฮาก็ได้ตามที่เพิ่นบอกมาแต่ว่าเฮากับสิไปบอกเพิ่นอีกเท่อนึง็สิไปคุยไปล่มน้ำเพิ่นอีกอยู่ นี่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 วงนอนเลี้ยววางนอนเล้วห้องน้ำกันแล้วเลยบันดีกินขนมลายแล้วมั้งเป็ี่ยนไอเด้อมาเนี่ยวันแรกขนมมาฝาควินองะเลยเอาเติ้งไกลง่ายไปอุ่นอุ่นให้มันฮ้อนแล้วก็กินแจ่วกับเพิ่นมีไห้ได้หล่ะจับออกมาเบิ่งไหมเด้อแม่บุญสรีอันนั้นคักๆแข็ในมือแน่เมืองวันค่ะเอางปิงไกลง่ายนี่ก็ดีใจแล้วโอ้ได้ปิ้งไายก็ดีใจแล้วเบิ่งด้ว เจ oh. er. ้าขื mm ่นเนาะโอ้ห yeah. ูบางหน้าจ้าของใบใบมาพี่รู้นี่ปิงไก่ใหญ่พาเพิ่นเข้าไปทางห้องน้ำบ้านหลักไปเบิ่งห้องน้ำเนาะเฮ้ยพูดจ้ากี่ว่าทําความสะอาดห้องน้ำนี่ฮึมึมเบื้องเบาแมวนี่หนีบใส่กันเนาะอัดระเบิดใส่กันเออฮะใส่งานแล้วบ่นี่ฮึมงานมมันเย็นบ่ต้องถือเกลือเข่าเด้อวยล่ะมันเปื่อนเด้อถือเกลือถอดเกลือไป นี่น้ำเพิ่นก็นได้อ่างหนามเพิ่นนี่ห้องหนามเรียบร้อยโอ้โหหนามไหลลงทั้งนี่บ่๊ะดูอฟอยเนี่ยใบใวใบัใไม้เลยล่ะเด้อมันทำความสะอาดเด้อมันจังบมือซุกระปกโปงดูโอ้โหของหนามเพิ่นเรียบเลยพี่น้องเไงดีใจบ้ล่ะดีใจดีใจเบิ่งเด้อฟอยเหยียบทางเด้อจมันทำความสะอาดเด้อมีแต่เจ้าผู้เดียวได้เผาเถ้าละเหะด็ดบ่ได้เด้อ ดอันนี้ก็สุมอดน้านี่เจ้ากระโคองน้าและนี่ใส่พ่นว่นได้ตตหน้ามาใส่ไห้บ่บ่เอาใส่ยางรากมาบ่โดยบ่มีใส่ยางบ่มีใส่ยางโดยโอ้บ่มีใส่ยางใส่ยางเฮ็ดยังได้บาหนี่สีหาบมาได้บ่หาบได้หาบได้ต้องหาใส่ยางแล้วบ่หนี่น้ามีอยู่แล้วบ่มีบัวนำกอกเจ้ะ นามดานนามดานบาเตียงเจาะให้เห็นบ่ด้วยบ้านเอาไม่ละสายางวะมีนะขงหน้าพากะแล้วบ้านนี่อีหล่าอย่าลืมล่างหม้อล่างถ้วยเลืกเด้อโน้เฮ้อนี่อะไรเฮือนเพิ่นคือว่าอันปวดอะไรผว้น้าอันนี้ก็ปวกเดปวงเนี่ยปวกนี่อันคือว่าผู้ตาดีก็มั่งได้แล้วนาะพ่อเนาะ มึงเนี่ยพี่น้องปัวกมึงเนี่ยแท้สิบป,ปีหนึงก็บผเป็นตะก,กิน,กกนเนาะก็ปัวกะไร่ั่นพี่หล่ะพี่นอนอยู่เท้านี่แล้นี่เบิ่งโทรทัศน์นี่แล้วว่าน,น,นอนเอบิ่งแหละก็ลงมานอนพี่ทีเ<อ>บิ่งเนี่ยนี่นะกินคู่อันอะไรนะนเนาะ<อ> โอ้ยวเนียพี่น้องเลยวเนี้ยทงพืชนะมีแต่ปวกโอ้ยวงเนียพวเนีนี่เพื่อน้องไอเดีมีแต่ปวกคันสีชื่อยามาใส่โบวัดอกนะพ่อโบวัดอกโบชืโดยพวกเนี้ยพี่น้องเลยแบบว่าอยู่เพื่อนปวกก็ะเม่นอันนี้อ้อ้ยโยเคยเห็นเด้กระดกกระดดแท้ันี้่นี่ ว้าวมึงเนี้มีแต่ปวกนี่เฮ้ีอืมจ้มึงนยววมเนี่ยปวกเลพี่น้องโอ้เมือนนี่นี่กะอ้มึงเนพี่น้องโอ้ยกระดักกระโดงเนี่ยปอกมันใหญ่มากมึงเน ชาวใขะตองมจุดเลยชาวบตองขันคือว่าผู้นมพนม่างก็ได้ได้น้อผอเนาอม่างออกกองไว้ทำความสะอาดนะนน่อพี่น้องไตออกจะเอาน้ำพ่ืแลก็สางเปลนนอเพื่อนพี่พี่น้องยว้านี่ก็รักกระโดดกอันี้โอ้ขึ้นคักขึ้นใช่ ได้ละโอ้อันตรายเลยฟัวฟัวเนี่ยกินข้ากินเน่บริจกความือขาแล้วนี่เนาะโอแซ่บว่ะแซ่บอุ่นกันเด้ออีลูกเด้ออุ่นเด้ออุ่นก่อนกินล่างมือละบ่อยล่ะจังกินนะล่างมือก่อนเด้อเปลี่ยนพยัญชนะได้เพื่อนปวกโดยเนาะอาจารย์สั้นเล้วกับสี่เก้ากันเด้อพอเด้ออีล่ะ พูดแหละไว้เมื่อหน่เฮาสิามาหาใหม่อ่ะโ,โ,โ,โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อคือการเด้อพอด้อโชคดีเนาะมีแดดหายเจ็บหายจนหายพยันราคาติดต่อไปพงางเจดี้ก็ได้ขอให้มีความคุ้เคืนน,นะตะนิดต่อไปนี้แต่ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะมีความสุขก,กายสบายใจ เอออันเงินเลี r, r ้นงไรมาได้ลูกเด้อเงินโดนอะไรเขาแต่นี่ต่อไปขอให้ลำให้รวยทุกคู Rather, ่ทุกคนบม่ว่าอยู At ่ประเทศนอกแล้วก็บ้าว่าอยู่ประเทศไทยเนาะโดยใายเจ็บให้จนเนาะแต่นีต่อไปเด้อลยให้รวยเลยโดซ่าถูกโฟก่ะขอให้ดีเศร้าเด้อตาทั้งหลัก็ให้เป็นเด็กดีแล้วลูกเด้อให้บอกได้ใส่ฟังเด้อลูกเด้อโดยอลาเด้วยพ่อแม่พี่น้องสบายดีลูกสบายดีโดยข้าเปลี่ยนไกลบ๊ายบายลูกโดยเนาะ ก็โอเคพเ<อ>มพี่น้องเอ้เลยจังไรถ่ายรูปน้ำกันก็โอเคพ่เอเม่พี่น้องเนาะงมื่อนี่สมบุรก็ได้มากถามถึงตาหรือว่าพอเถ่าของน้องไอเดียแก็น้องไอเดียเพิ่นก็นยินดีเนาะยินดีว่าถาว่าสิฮับทางน้องเพิ่นเป็นลูกคุณทรรมพี่น้องเย้ยเ<ะ>พิ่นก็นยินดีเพราะว่าถาวา่าบ่เอาน้องจากเพิ่นนะพี่น้อง ยินดีพุณอานคะันว่าชิยากรับเป็นลูกอเลีเพ่นกับว่ได้เป็นยงังเพราะว่าเพ่นกัอยากให้ทั้งน้องไอเดียมีพ่อคือกันคนวอา เ้ากะขอบุญขอบคุณเด้อไปทั้งไห่ใจดีห้าวอยู่ทั้งเมกาพี่น้องไอที่ห้สมุญมาทำห้มานี่กะขอบุญขอบคุณเพื่อนในรายคอยเพื่อนอยู่ดีมีแห้งคนเจ็บไหวได้คนไข้ไหวมีเด้อป่าจะจาดโรคไข้ไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเนาะร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปสาหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อกันในคลิปหน้าที่เลืมมาได้ก็ขอขอบุญขอบคุณเป็นย่างพู่ใหญ่ใจดีและเอฟซีทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบอกข่าวโฆษณาสาหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี E...